เปิดโผเซอร์ไพรส์แฟนๆไปแล้วกับละครเรื่องใหม่แหวนรักข้ามเวลา ที่ได้คู่พระนางยูพิงค์ยูโรยศวรรธน์และพิงค์พลอยประภาวดีมาร่วมงานกันอีกครั้งในรอบ 3 ปี หลังจากที่สร้างตำนานคู่เพื่อนรักจนกระแสฮือฮาแฟนๆเห็นโผนี้แล้วก็ใจฟูดีใจที่ทั้งคู่มีโอกาสมาร่วมงานกันอีกรอบ รวมโดยบิวณัฐพล ชิงชิงkharittha ดรีมบุญฤกษ์และนักแสดงอีกมากมาย ซึ่งเรื่องนี้ fitting workshop และถ่ายทำไปแล้วค่ะยูโรบอกว่าเป็น character ใหม่ๆที่ไม่เคยเล่นมาก่อน ปีหน้าปักหมุดรอเลยนะคะ
ละครลวงยัง on air อยู่แต่ละครใหม่มาแล้วนะครับผมนั่นก็คือแหวนรักข้ามเวลาครับผมใช่ครับเล่นกับพิงพลอยประภาวดีใช่ก็ไม่ได้เจอกันนานมากก็มีโอกาสได้หวนกลับมาเจอกันอีกหนึ่งครั้งครับผมครับก็ถ่ายทำไปแล้วก็ไม่ได้เก็บเงียบก็ไม่ได้บอกเฉยๆ character ที่ผมไม่เคยเล่นเหมือนกันก็เป็น character ใหม่เป็นสัตวแพทย์ไม่เคยเป็นหมอเลยก็สนุกดีครับก็ได้ถ่ายทำไปแล้วก็ได้อ่านบทได้เวิร์กช็อปอะไรเป็นที่เรียบร้อยก็เป็น character แล้วก็ เป็นบทที่สนุกเหมือนกันแล้วก็น่าสนใจมากๆเหมือนกันครับก็ได้มาร่วมงานกับ เพื่อนที่เคยร่วมงานกันไปแล้วมันก็เลยไปด้วยกันได้ง่ายก็เลยถ่ายทำไปแล้วก็รู้สึกว่ามันก็สนุกดีมากๆเลยครับกับทีมงานนี้แล้วก็รวมถึงผู้กำกับก็เคยร่วมงานกันมาแล้วด้วยในไฟน้ำค้างรอชมอีกหนึ่งผลงานของผมแล้วกันนะครับสำหรับละครเรื่องแหวนรักข้ามเวลานะครับผม ปีหน้าเจอกันนะจ๊ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ